สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่ที่ อุทยานการอาชีพชัยพัฒนานะครับขณะนี้นะก็จะมาเรียนการ ย้อมผ้าโดยการสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะต้องมีการ เย็บ นะครับปักลายเส้นนะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับการมัดย้อมทั่วไปนะครับ ทุกคนก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับโดยมีลายเส้นนะครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับของเจ้าหน้าที่ทั่วไป นะครับ นะ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็ ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ
แต่อย่างน้อยคนเราอ่ะเขาบอกว่า ถูกเพราะมันจะคือ ไอ้ คือแล้วทำไมคนเราอ่ะ
ถ่ายไปถ่ายมาเข็มก็แยงตา
เออทีนี้มันบังคับให้เราต้องรู้ไง